ใกล้ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะมาดูปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะปัญหาการแย่งน้ำในแม่น้ำปิงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ทำให้น้ำไหลไปไม่ถึงปลายน้ำในเขตอำเภอดอยหล่อและอำเภอจอมทองก็ทำให้ชาวบ้านท้ายน้ำนั้นได้รับความเดือดร้อนค่ะซึ่งผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ก็มั่นใจว่าหลังเข้าไปเจรจากับผู้นำชุมชนและก็ชาวบ้านได้รับความร่วมมือและเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ
การร่วมมือร่วมใจขุดลอกขยายร่องน้ำลำน้ำปิงของชาวบ้านในตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ คือความหวังของหมู่บ้านท้ายน้ำ
อะไรเหรอ
หลังสำนักชลประทานที่หนึ่งเชียงใหม่ระบายน้ำจากฝายหนองสลีกจังหวัดลำพูนกว่า สองแสน ลูกบาศก์เมตรเข้าไปช่วยรักษาระบบนิเวศ เพราะขณะนี้แม่น้ำปิงท้ายน้ำแห้งขอดกลุ่มผู้ใช้น้ำระบุว่าการส่งน้ำตามรอบเวรของสำนักชลประทานในช่วงที่ผ่านมากว่าสิบครั้ง พวกเขาได้รับน้ำเพียงสองครั้งเท่านั้นเนื่องจากมีการสูบน้ำจากต้นทางทำให้ขณะนี้ชาวบ้านเดือดร้อนพืชผลทางการเกษตรและไม้ยืนต้นโดยเฉพาะลำไยกำลังแห้งตาย
เพราะว่าที่น้ำไม่ถึงเนี่ยครับเพราะว่า พอปล่อยน้ำมาจากเขื่อนแม่งัดแล้ว เพราะว่าท่านที่ฝ่ายที่อยู่ทางเหนือนี่ก็ ต่างคนก็ต่างสูบน้ำไปก็ ปัญหาก็เกิดเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าต้องขอความเป็นธรรมให้ พี่น้องจอมทองดอยหล่อด้วยครับ
ไม่ต่างจากหลายหมู่บ้านในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่อยู่ท้ายน้ำเช่นกันก็ได้รับผลกระทบ หลังน้ำที่ระบายลงมาไม่ถึงในพื้นที่มานานกว่าสามสัปดาห์แล้ว นอกจากผลผลิตทางการเกษตรจะเสียหาย ยังส่งผลกระทบต่อการสูบและผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจอมทองอีกด้วย
มันก็จะให้มันพอมันไม่พอนะก็ประทังไปไม่ให้มันตาย นะไม่ให้ต้นไม้ตายก็พอละนะเพื่อจะให้พยุงไม่ให้มันตาย แต่ผลผลิตนี้จะได้หรือไม่เราไม่ไม่พูดถึงหรอกตอนนี้นะขอให้ต้นมันไม่ตายก็ยังดีละตอนนี้เพราะมันแรงมากครับ
ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ระบุว่าเหตุผลที่น้ำไปไม่ถึงปลายน้ำเนื่องจากหลายช่วงของเส้นทางมีการเปิดประตูระบายน้ำ และหนุนกระสอบทรายเพื่อผันน้ำไปใช้ในการทำการเกษตร แต่ที่ผ่านมาได้เข้าเจรจากับผู้นำชุมชนและชาวบ้านซึ่งมีความเข้าใจและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจึงเชื่อว่าจะสามารถส่งน้ำตามแผนการบริหารจัดการน้ำของชลประทานได้
เพียงแต่ว่ารอบนี้ที่ช้าก็ด้วยเหตุผลที่บอกนะครับก็คือน้ำหน้าฝายมันไม่มีมันหมดและฝายพวกนี้ต้องยกระดับสูงก่อนแล้วถึงจะล้นไป มันไม่เหมือนประตูน้ำเปิดได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ช้าแต่ถ้ารอบรอบต่อไปเนี่ยถ้าน้ำหน้าฝายมีประมาณที่เราเคยทำบริหารมาทั้งสิบเอ็ดครั้งเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ปัจจุบันอำเภอดอยหล่อและอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่เกษตรที่ต้องใช้น้ำจากแม่น้ำปิงมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ แต่ระดับน้ำที่ลดลงจนไม่สามารถสูบน้ำได้ ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรกว่าร้อยละเจ็ดสิบได้รับความเสียหาย เช่นเดียวกับไม้ยืนต้นที่กำลังทยอยแห้งตายหลังขาดน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือน ล่าสุดการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจอมทองเตรียมใช้แหล่งน้ำสำรองเพื่อผลิตน้ำประปา หากแม่น้ำปิงไหลไม่ถึงสถานีสูบ